ฮัลโหล test 1 2 1 2 3ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดจากช่องสตางค์มีเดียนะฮะ วันนี้เราเจอกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 นะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่รับชมสตางค์อยู่นะครับ รบกวนแจ้งผลการรับชมหน่อยนะว่า ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ เมื่อสักครู่นี้ไลฟ์ไปมีคนดูหลักร้อยเลย แล้วก็หายไป <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ได้มีการปรับเสียงใหม่นะ ใครที่ชมสตังค์อยู่นะครับ หากเสียงชัดเจนนะครับ รบกวนพิมพ์หมายเลข1มาได้เลยนะครับต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะ วันนี้เจอกันในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 ครับ เจอกันแบบนี้เวลาดีๆเนาะ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงในเรื่องของ เงินดิจิทัล เงิน 10,000 บัตรคนจน หรือโครงการต่างๆนะครับ ตอนนี้เปิดสายแล้ว 082-517-1297 โทรมาได้เลยนะครับ หรือว่า จะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าถ้าใครพิมพ์ไม่เก่ง ตอนนี้สายเปิดแล้วนะครับ สามารถโทรมา ได้เลยนะตอนนี้เนาะก็มีข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัลนะครับ มาพอสมควรเนาะสายแรกวันนี้ 5166 สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่สตางค์
ครับครับ แนะนำชื่อและจังหวัดได้เลยครับ
ผมชื่อ ติ๊กอยู่บางกะทุ่มพิษณุโลกครับ
โอเคครับ วันนี้มีคำถามอะไรเอ่ย
แล้วอยากจะทราบว่า
ครับ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอ่ะเขาจะปรับเป็น1,000 บาทจริงหรือไม่ครับ
ผู้สูงอายุไม่ได้ปรับเป็น
ใช่ครับ
1,000 เท่ากันนะทุกเขาเรียกว่าอย่างไรล่ะ ทุกขั้นอายุปรับขึ้นหมดเลยครับ แต่ยังไม่เท่าไม่ใช่ 1,000 ทั่วหน้าครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าอายุ
อ๋อ
60 ถึง 69 ใช่ไหมจากปัจจุบันเนี่ย700 600ใน
หรือว่า 600 บาทครับ
อนาคตก็จะเป็น 700 อย่างเงี้ยครับ จะปรับทีละขั้นทีละขั้นไม่ได้เท่ากันคนละพันแบบเนี้ยนะ ทีนี้ต้องถามว่าที่บ้านเราอ่ะมีผู้สูงอายุอายุเท่าไหร่ครับ
แล้ว
เดี๋ยวสตางค์จะเช็คให้ครับ
อายุ พ่อผมอายุ67 ปีส่วนแม่ผมอายุ60แล้วครับ60 ปีครับ
โอเค คิดว่าน่าจะประมาณปีหน้าเผลอๆปลายปีอะครับ จะมีการปรับจาก600เป็น700ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ครับ
อ๋อครับ
ประมาณนั้นเพราะว่า
แล้ว
เพราะว่าต้องดูงบประมาณในแต่ละปีด้วยครับ
แต่ว่าเขายังไม่มีข่าวออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ คือตอนเนี้ยเสนอครมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปก็คือต้องมีการ อนุมัติแล้วก็ร่างงบประมาณว่าจะเอาเงินจากไหนมาจัดสรรอย่างไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นเนาะ
พี่แล้วขอหนึ่งคำถามครับใกล้ใกล้จะหมดเวลาแล้วไปขออีกหนึ่งคำถามครับ
อ๋อไม่เป็นไรช่วงนี้คนโทรน้อยคุยได้ครับไม่เป็นไรครับ
แล้ว เหลือ5 นาทีผมใกล้จะหมดเวลาพักเบรกครับแล้ว
อ๋อโอเคครับ
สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี68นี่เขาจะเริ่มต้นให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ครับ
ถ้าไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนมกราหน้าครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีการเลื่อนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีความคืบหน้าเลยแต่รู้ว่าไทม์ไลน์ล่าสุดเนี่ยคือมกราลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่รายปัจจุบันนะใครที่ใช้รายปัจจุบันคือใช้ในบัตรประชาชนอยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องลงทะเบียนครับ
อ๋อเพราะว่าพ่อแม่ผมได้ยังมีประสบการณ์รัฐแต่คือแบบว่าไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่หรือว่าลงทะเบียนใหม่ครับ
ไม่ต้องลงครับรัฐบาลจะใช้ข้อมูลที่มีอยู่คัดกรองอีกครั้งครับสมมุติว่าถ้าผ่านเนี่ยก็จะได้สิทธิ์อัตโนมัติเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้หรือไม่ได้อะ
เดี๋ยวเขาจะมีเว็บไซต์ให้ประกาศผลครับแล้วเราเข้าไปเช็คว่าเราได้หรือไม่ได้แบบเนี้ยครับ
บัตร อ๋อครับครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับขอบ คุณสำหรับข้อมูลนะครับพี่สตางค์
ครับเขาจะแจ้งนะครับว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นการไลฟ์สดครั้งสุดท้ายนะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นข่าวทุกวันเป็นคลิปข่าวนะขอบคุณที่โทรมานะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ไม่มีอะไรนะครับพี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอเคสายแรกเป็นคนจังหวัดเดียวกันเนาะพิษณุโลกนะครับอ่ะ ทำไมวันนี้คอมเมนต์แอบเงียบๆหรือว่าระบบมันรวนฮะ รับฟังชัดเจนกันใช่ไหมฮะรับสายต่อนะครับ2402สวัสดีครับ2402แนะนำชื่อและจังหวัดได้เลยครับ
ในจังหวัดสมุทรสาครชื่อวิมลเปี่ยมสุภาพ
ครับคุณวิมลมีคำถามอะไรเอ่ยวันนี้
ถามที่ลงทะเบียน ไว้อะอายุ60 ปีขึ้นไปอะ
ครับ
เราจะตรวจเช็คได้ไงว่าเราลงครบสมบูรณ์หรือเปล่า
เดี๋ยวรัฐบาลนะครับจะมีการเข้าประชุมในวันที่ 24 ก็คือวันอังคารนี้
ครับ
จากนั้นเขาจะมีการประกาศผลทางแอปพลิเคชันรัฐจ่ายครับ
ครับ
เดี๋ยว
อ๋อ
วันประกาศผลเนี่ยน่าจะอยู่ในสิ้นปีนี้ในอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนั่นแหละ เดี๋ยวสตางค์จะตามข่าวให้ว่าประกาศผลเมื่อไหร่แล้วจะบอกคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ครับครับ
ได้ครับ อันนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ลงไปมันอยู่ขั้นที่3อยู่อ่ะ
ถ้าอยู่ขั้นที่3แสดงว่าปกติรอประกาศผลครับไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ คืออยากจะทราบว่าเราลง ทะเบียนไว้ครบถ้วนหรือเปล่าเพราะเราให้เด็กมันลงไว้
อ๋อถ้าเป็นขั้นตอน3คือเป็นขั้นตอนปกติครับเหลือแต่
อ๋อ
ขั้นสุดท้ายคือให้รัฐบาลพิจารณาว่าจะได้หรือไม่ได้เท่านั้นครับ
แสดงว่าเราลงครบถ้วนนะขั้นที่สามใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครบถ้วนแล้วครับอันนี้เหลือแค่ปลายทางแหละของเราเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ ใจครับ เออ แล้วเราเป็นพระนี่
โอ้นมัสการครับ
พระไหม
<laughs> ถ้า
อ่า
หลวงพ่อบอกก่อนผมจะได้พูดแบบนั้นผมขอโทษด้วยนะฮะ
เออ
ครับ
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรอยู่วัดสหกรณ์
อืม
สมุทรสาครเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวรอผมทำคลิปแจ้งอีกทีนะครับหลวงพ่อครับ
อ๋อ แต่เขาบอกว่าเป็นพระได้นะที่เขาประกาศไว้
ใช่ถ้าในกฎ
ไม่รู้นะ
ไม่ได้มีการห้ามสำหรับพระภิกษุครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับขอบพระคุณนะครับกราบสวัสดีครับท่าน
อ่า ขอบใจมากหนูขอบใจลูกขอบใจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคนะครับมีทั้งฆราวาสมีทั้งพระสงฆ์ในวันนี้ <laughs> คุณผู้ชมครับเปิดสายนะ 082-517-1297 ย้ำอีกครั้งนะครับ 082-517-1297 ครับคือเขาจะมีการประชุมครม.กันคุณผู้ชมครับในวันอังคารนี้ที่ 24 ธันวาคมแล้วก็ ที่จะเสนอเนี่ยเขาจะนำรายชื่อคนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยไปมอบไปกับรัฐบาลนะครับเพื่อทำการอนุมัติถ้าหากอนุมัติแล้ว รู้สึกว่าน่าจะประมาณผู้สูงอายุเยอะอยู่นะครับหลายท่านนะครับที่ได้รับเงินเนี่ยถ้าอนุมัติแล้วก็จะมีการประกาศผลคนที่จะได้รับเงินเฟส2นะครับซึ่งทุกอย่างยังอยู่ตามไทม์ไลน์เดิมก็คือว่าวันที่เท่าไหร่นะ ประมาณ29นะครับหรือว่าก่อนนั้นในช่วงตรุษจีนนี่แหละนะครับจะมีการโอนเงินให้กับเฟส2ที่เป็นผู้สูงอายุนั่นเองครับซึ่งต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่16กันยายน 2507นะฮะที่จะมีโอกาสได้รับเงินแล้วก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเหมือนสายเมื่อสักครู่นี้นะครับที่คุณพี่เนี่ยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับแล้วก็ในเรื่องของรายได้จะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดเงินฝากอยู่ในเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนด ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไม่มีในส่วนของบัตรผู้พิการหากคุณอยู่ในเกณฑ์นี้เนี่ย โอกาสได้สูงแน่นอนส่วนการเช็คสิทธิ์เนี่ยจะเปิดให้เช็คผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐขออภัยแอปพลิเคชันรัฐจ่ายนะครับรัฐจ่ายซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะแค่ใส่กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไป13หลักจากนั้นเขาก็จะขึ้นข้อมูลเลยว่าคุณผู้ชมจะได้รับเงินอะไรวันที่เท่าไหร่เนาะแล้วก็เดี๋ยวสตางค์จะทำคลิปสอนการเช็คสิทธิ์อีกครั้งละกันตอนที่รัฐบาลใกล้จะประกาศผลเพราะว่าเคยทำล่วงหน้าปรากฏคุณผู้ชมลืม <laughs> ก็เลยว่าเดี๋ยวทำตอนใกล้ๆที่จะประกาศผลจะได้เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับคุณสโมเกอร์บอกว่าแล้วคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะครับสำหรับคนที่ไม่มี สมาร์ทโฟนหรือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับจะอยู่ในเฟสที่3ครับเดี๋ยวเฟสที่3เนี่ยรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งส่วนจะเป็นสถานที่ไหนวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอการประกาศจากทางรัฐบาลปีหน้าคิดว่าน่าจะต้องปีหน้าครับเมื่อเฟสที่3เนี่ยจะเป็นเฟสอะไรคือ1ไม่ได้อยู่ในเฟส1และไม่อยู่ในเฟส2ที่เหลือเนี่ยจะไปอยู่ในเฟสที่3หมดเลยรวมถึงสตางค์เองก็ยังอยู่ในเฟสที่3เหมือนกันนะครับแม้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ก็ด้านสวัสดิการเนี่ยก็ไม่มี privilege หรือว่าสิทธิพิเศษนะก็ไปรอในเฟสที่3เหมือนกันแต่ว่ามีเรื่องที่น่าเศร้าใจตรงที่ว่า เฟสที่3เนี่ยจะได้เป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ต คือเอาง่ายๆไม่ได้เงินสด จะต้องเป็นเงินที่เราจับต้องไม่ได้อะมันอยู่ในมือถือแล้วก็ อยู่ในอากาศนะคุณผู้ชมนะ ก็นายกอุ๊งอิ๊งท่านให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าในปีหน้าเนี่ยไอระบบการใช้เงินดิจิทัลที่รัฐบาลกำลังพัฒนาอยู่ มันน่าจะเสร็จประมาณมีนาคม จากนั้นเนี่ยน่าจะเริ่มใช้สิทธิ์คนที่ได้รับสิทธิ์เฟส3เนี่ยประมาณ เมษา พฤษภามิถุนายนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆของประเทศไทยพอสมควรนะครับสำหรับในเฟส3เนาะ ก็ต้องรอการประกาศการลงทะเบียนอีกทีส่วนคนที่ลงทะเบียนทางรัฐแล้วนะครับแล้วคุณเนี่ยไปเช็คแล้วว่าคุณอยู่ในขั้นตอนที่3นั่นหมายความว่าเป็นเรื่องปกตินะครับก็ต้องรอการประกาศผลต่อไปคุณพนัฐกรศรีเสมอใจสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้กี่โมงแล้ว 4:15 น.นะครับเหลืออีก15นาทีเปิดสายให้นะ 082-517-1297 นะครับใครอยากจะโทรมาพูดคุยหรือว่าสอบถามอะไรเกี่ยวกับข่าวสวัสดิการแห่งรัฐก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าอันไหนรู้ก็จะตอบเลยแต่ถ้าอันไหนไม่รู้ก็จะเก็บไปทำเป็นการบ้านหรือว่าติดตามการประกาศจากทางรัฐบาลให้นะครับคุณผู้ชมที่รับชมสตังอยู่นี้นะครับใครที่ รอลงทะเบียนบัตรคนจนบ้างนะครับหรือว่าใครที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วนะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสตังก็กำลังตามข่าวในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อยู่นะครับรัฐบาลบอกว่า จะมีการลงทะเบียนเนี่ยประมาณเดือนหน้าก็คือมกราคมแต่ว่านี่จะหมดปีแล้วครับยังไม่ได้ข่าวเพิ่มเติมเลยก็ต้องรอดูก่อนว่าการประชุมในวันที่24ธันวาคมหรือว่าวันอังคารที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย จะมีการพูดถึงการลงทะเบียนบัตรคนจนไหมเดี๋ยวจะตามให้นะครับอ่ะมีสายมา เบอร์3288สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำชื่อและจังหวัดได้เลยครับ
ชื่อส้มจากจังหวัดกรุงเทพค่ะ
ครับคุณส้มครับวันนี้มีคำถามอะไรเอ่ย
คือหนูอยากทราบอะค่ะว่าหนูลงเงินดิจิตอลไปอะค่ะ แต่ทีนี้หนูไอ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ทันวันที่15ที่เขาให้ รายงานตัวค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยไม่ทราบว่าหนูจะได้หรือไม่ได้
คือสตังค์ไม่เข้าใจคำว่ารายงานตัว <laughs> มันคือรายงานตัวอย่างไงครับ
เขาจะเรียกว่าอะไรนะคะที่ว่าเงินที่จะให้ลงเมื่อวันที่15กันยาที่ผ่านมา
อ๋อคือลงทะเบียนแอปทางรัฐเหรอ
เขา ใช่ค่ะ
ลงทะเบียนไม่ทันใช่ไหมครับ
หนูลงไปแล้วแล้วทีนี้เขาให้ทำใหม่วันที่15ให้ยืนยันตัวตนนะจ๊ะ
อ๋อคือสุดท้ายก็ลงไม่สำเร็จถูกไหม
จ้ะ คือหนูอ่ะลืมไปว่าพอดีว่าเน็ตหนูหมดเนี่ยแหละหนูก็เลยไม่ได้ยืนยันตัวตนวันที่15กันยา
อ๋อถ้าอย่างนั้นแสดงว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จครับ
ใช่ไหม อ๋ออย่างนี้ก็คือยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ขอโทษนะคุณส้มขอโทษจริงๆนะขอถามหน่อยนะอายุยังไม่ถึงเลข6ใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ต่อยังไงก็ยังไม่ได้เฟส2อยู่ดีจะต้องไปเฟส3อยู่ดีครับ
ค่ะ
อืมครับเพราะว่าเฟส2เนี่ยต่อให้คุณลงทะเบียนได้แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ใช่ผู้สูงอายุก็ไม่ได้เงินเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวให้คุณส้มอ่ะลองตรวจแอปตรวจสอบแอปพลิเคชันแอปทางรัฐนะครับว่าคุณส้มอยู่ในขั้นตอนไหนอะครับถ้าหากว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จมันก็จะแจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ
ค่ะ
แล้วตอนที่รัฐบาลประกาศลงทะเบียนใหม่ค่อยไปลงทะเบียนครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้เนาะคุณส้มลองเช็คสถานะทางแอปทางรัฐก่อนนะแต่ถ้าหากว่ามันอยู่ในขั้นตอน3แสดงว่าคุณส้มลงทะเบียนสำเร็จครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับอันนี้คือการเช็คสิทธิ์แต่ถ้าหากว่ามันเช็คแล้วมันไม่สำเร็จจริงๆเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องได้เงินพร้อมกันคือเฟส3เพียงแต่ว่าคุณส้มอาจจะต้องไปลงทะเบียนอีกครั้งในสถานที่รัฐที่รัฐบาลกำหนดครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
หนูเห็นอะไร ว่าเงินสงเคราะห์บุตรมันจะเพิ่ม ใช่ไหมคะ
ใช่ก็มกราคมปี68ก็คือเดือนหน้านั่นเองครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีประกันสังคมมาตรา33หรือ39นะอันเนี้ยมันคนละอย่างกับเงินอุดหนุนบุตรครับ
แล้วเงินอุดหนุนบุตรนี่จะเพิ่มไหมคะ
โอ้โฮ วี่แววไม่มีเลยคุณส้ม ส่วนใหญ่จะเพิ่มสิทธิ์ตรงที่ว่าเด็ก4ครรภ์ตั้งครรภ์4เดือนอะได้แล้วก็ไม่คัดกรองรายได้พ่อแม่แล้วไม่ว่าพ่อแม่รายได้เยอะหรือน้อยก็จะได้600เหมือนกัน <laughs> คือขยายสิทธิ์แต่ไม่ได้ขยายเงินครับอันนี้พูดแบบสรุปง่ายๆเนาะก็เสียใจอะอยากให้รัฐบาลเพิ่มเงินด้วยเพราะว่าทุกอย่างมันแพงขึ้นเนาะ
ค่ะตอนนี้หนูเลี้ยงคนเดียวจะเน็ตหนูเลย
อืม อืมแล้วคุณส้มมีประกันสังคมมาตรา33หรือ39ไหมครับ
33ค่ะ
อ่าโอเคคุณส้มจะได้สงเคราะห์บุตร1,000ปีหน้าเนาะแต่ปีนี้เดือนนี้ได้800เนาะ
ค่ะ
โอเคครับแต่ถ้าหากว่ามีการปรับเพิ่มอะไรเพิ่มเติมอย่างไรสตางค์จะอัปเดตให้นะครับ
จ้ะ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับคุณส้ม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอเคนะครับ วันนี้เหลืออีก10นาทีอู้จัดรายการไวเหมือนกันนะขนาดวันนี้คนโทรน้อยนะแต่ ไปไปมามาก็จัดแบบไปเรื่อยๆดีนะสตางค์คิดถึงคุณผู้ชมมากเลยครั้งหน้าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะเจอกันแบบไลฟ์สดนะเพราะว่าปีหน้างานเยอะมากจะเจอแบบวิดีโอทุกวันนะสวัสดีเบอร์5597สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องสตังคะเอ๊ะ คุณป้าสงสัยโทรศัพท์ไม่ดีมันติดลำบาก
อ่ะ
เอ๊ะ
แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ก็ ค่ะกรุงค่ะ เรนูกรุงเทพนะคะน้องสตังคะ
ครับ ครับ
อันเนี้ยที่ เนี่ยถามให้เพื่อนเพื่อนกันนะคะอย่างเงิน10,000นะคะน้องเกรดสองนี่ไม่ทราบคุณป้าจำผิด จะเข้าประมาณมกรานี้ป่ะมกราหรือกุมภาที่จะได้รับหรือเปล่าคะ
ก็ยังยึดตามไทม์ไลน์เดิมคือช่วงตรุษจีนมกราคมนี้ครับ
ก็เอามกราค่ะ
ครับ
แล้วก็ เห็นอยู่ช่องหนึ่งจำชื่อไม่ได้ใน Google หาน้องบอกว่าเกี่ยวกับประกันสังคมที่เริ่ม เพิ่มส่งเพิ่มเงินเพิ่มอะไรนะคะเพิ่มเงินสมทบมาค่ะ
ครับ
ต้องอาจจะเริ่มต้นใช้กฎเกณฑ์กันปี 2569 อุ้ยทำไมอีกนานจัง
ก็เขา
ไม่ทราบคุณป้าจำผิดหรือเปล่า
ก็เขาตามกรอบแผนนั้นไว้อะครับแต่ว่าอ่ะโอเคป้าครับสตางค์ขอเอาเฉพาะเรื่องปัจจุบันได้ไหมอะเพราะว่าข้อมูลมันแม่นยำกว่าเนาะสตางค์ขอร้องแบบขอถามคำถามที่เกี่ยวกับคุณป้าดีกว่าครับ จะได้วิเคราะห์ง่ายครับถ้ามันเป็นเรื่องอนาคตเกินไปสตางค์ไม่แม่นข้อมูลกลัวเดี๋ยวสตางค์ต้องไปทำการบ้านก่อนครับถ้าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องสุดท้าย
ขอ เรื่องที่ปัจจุบันเนาะครับครับ
ค่ะเอ๊ะน้องแล้วที่พวกเกษตรกรที่ได้รับไร่ละ1,000เนี่ย ก็ยังไม่ได้รับหมดทุกคนใช่ไหมแต่บางทีบางคนก็บอกเอ๊ะเขาจ่ายหมดแล้วหมายถึงทางรัฐบาลจ่ายครบหมดแล้วอ่ะ
ตอนเนี้ยโอนจ่ายตามภาคเรียบร้อยตามที่โรดแมพรัฐบาลประกาศแล้วนะครับแต่ว่าคุณป้าเป็นคนได้เงินเองหรือว่าอย่างไงครับ
มี คนรู้จักกันที่อุบลเนี่ยจังหวัดอุบลเขาบอกเขาก็ยังไม่ได้รับ
อ่ะเอางี้เอางี้ คำถามคือคำถามคืออะไรนะ
ไม่ทราบ พวกที่เกษตรกรที่จะได้รับที่ไร่ละ1,000 บาทนะคะน้องนี้
ครับ
หมายถึงว่า หมายถึงตอนนี้ได้รับหมดทุกคนใช่ไหม
คือตอนเนี้ยเขา
ไม่มีตกหล่นไม่มีตกหล่นอ๋อ
โอน เขาโอนครบ77จังหวัดแล้วครับก็อยากให้ไปลองตรวจสอบบัญชีว่าตอนเนี้ยเขาตรวจสอบบัญชีแล้วหรือยังอะครับ
โอ้แล้วเราไปสอบถามที่ไหนนะคะน้องที่ยังถ้ายังไม่ได้รับอะไรเงี้ย
คือปกติแล้วถ้าเป็นเกษตรกรเขาจะรู้กันเนาะก็ไปติดต่อที่ทางธกสอะครับ
ไม่ได้รับเงิน อืมอืม
ว่าเช็คบัญชีอะได้เช็คหรือยังหรือว่าทางธนาคารธกสเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันอยู่แล้วอะ
อ๋อนะ
คือถ้าเป็นไปได้จะดีกว่าถ้าสตางค์คุยกับทางเกษตรกรโดยตรงเนาะมันจะต้องไม่ต้องผ่านไปผ่านมาเพราะว่าถามป้าป้าก็ไม่ชัวร์ป้าก็ไม่ใช่เกษตรกรแบบเนี้ยถ้าเป็นไปได้ก็ครั้งที่หน้าก็อาจจะแนะนำให้เขาดูช่องสตางค์มีเดียให้เขาโทรมาเองจะดีกว่าครับเนาะไม่งั้นถามไปถามมาเราก็ไม่รู้สตางค์ก็เลยบอกคุณป้าว่าขอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณป้าเลยจะได้ช่วยวิเคราะห์ได้ตรงกว่าครับป้า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะทีแรกก็เลยคุยกันเออลืมแนะนำเดี๋ยวให้ดูช่องน้องสตางค์
ใช่ให้เขาโทรมาเองเลยเพราะว่าเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยพอถามป้าป้าก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นหน้าจอมือถือเขาอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ประมาณนั้นครับแต่ว่าการโอนเนี่ยโอนครบแล้ว77จังหวัดครับแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่โอนไม่สำเร็จอาจจะมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันจะมีการตรวจสอบระบบ
ค่ะ
ข้อมูลของทางเกษตรกรสตางค์จะต้องคุยกับเขาเขาจะเข้าใจมากกว่าเราเพราะว่าเขาจะมีข้อมูลมากกว่าครับเนาะ ครับ
แล้วที่ว่ารัฐบาลให้ของขวัญปีใหม่ในนี้เป็นอะไรคะ
หลักๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของโครงการที่จะกระตุ้นให้มีการจ่ายเงินเพิ่มขึ้นอย่างเช่นถ้าคุณซื้อของนี้จะได้ลดหย่อนภาษีนะ
ยังไม่แน่เหมือนกันยังไม่แน่ อ๋อ
หรือว่ามาตรการในการลดค่าไฟฟ้ากลุ่มเปราะบางที่มีบ้านขนาดเล็กแล้วก็ใช้ไฟไม่ถึงในเรทที่รัฐบาลกำหนดนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่24นี้เขาจะมีการประชุมอีกครั้งนะครับก็ต้องติดตามดูว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการเคาะของขวัญอะไรเพิ่มเติมบ้างครับป้า
อ๋อ ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากน้องสตางค์เอ๊ะเราว่าจะถามเรื่องอะไรเพราะตอนนี้มัน หลายเรื่องมัน เริ่มแบบ
ป้าต้องจดเลยป้า list ไว้เลยทำอะไรถามอะไรบ้างมันจะได้ไม่ต้องแบบกลับไปกลับมาเนาะแล้วก็ถ้าอันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับเราอ่ะแนะนำให้เขาดูช่องสตางค์มีเดียให้เขาโทรมาเองเนาะไม่งั้นสตางค์ถามป้าไปป้าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยสตางค์ก็วิเคราะห์ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะเจอกันอีกหนึ่งครั้งในปีนี้นะครับ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ฝากแล้วกันเนาะ ถ้ามีคนถามเนี่ยบอกว่าแนะนำให้ดูช่องสตางค์มีเดียเลยแล้วก็เขาจะไลฟ์สดอีกครั้งนะในวันอาทิตย์หน้าโทรมาถามได้เลยแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
แต่คุณป้าเองก็ติดตามอยู่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับป้า
ก็เลย ค่ะ
ขอบคุณจริงๆครับ
ก็ ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่อาทิตย์หน้า
ได้ได้ได้ครับก็ Merry Christmas นะครับป้านะ
วันอาทิตย์หน้า ก็เช่นกันค่ะ
<laughs> ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ 4:56 นาทีแล้วนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าโทรมาได้ครับ 082-517-1297 เนาะตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ4นาทีนะครับและก็ขอย้ำอีกครั้งว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยภายในเป็นการไลฟ์สดครั้งสุดท้ายในปี67เนาะเพราะว่าปี68โอ้โหงานเยอะมากเลยนะครับสตังค์ก็เลยต้องทำงานเยอะแล้วตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วย ก็ปีหน้าจะไม่มีไลฟ์สดนะครับถ้าจะมีก็คืออาจจะไม่ใช่วันทุกวันอาทิตย์อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาพิเศษอย่างเช่นช่วงลงทะเบียนช่วงนี้มีคนอยากรู้อะไรก็อาจจะไลฟ์สดแต่ช่วงไหนที่มันไม่ค่อยมีข่าวอะไรก็อาจจะเป็นคลิปข่าวนะครับที่เราจะเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ4นาทีสุดท้ายใครมีคำถามอะไรโทรมาได้เลยนะ 082-517-1297 นะครับมีคุณผู้ชมถามว่าในเดือนมกราคมน่ะเงินผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นไหมก็จะบอกว่า น่าจะไม่ทันเดือนมกราคมนะครับเดือนมกราคม68ก็คือเดือนหน้าเนี่ย เงินผู้สูงอายุน่าจะอยู่ในเท่าเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในเรทเดิมอยู่ส่วนการปรับขึ้นเนี่ยจะขึ้นเดือนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวรอการประกาศจากทางรัฐบาลอีกทีนะครับสตังก็กำลังจับตาอยู่ว่าการประชุมของรัฐบาลในวันที่ 24 ธันวาคมนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ที่รู้ๆเนี่ยหลายคนถามว่าคนที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรผู้พิการแล้วไม่ได้รับเงินดิจิทัลในวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาจะมีโอกาสได้รับเงินอีกไหมซึ่งรัฐบาลประกาศชัดแล้วนะครับว่าหมดสิทธิ์แล้วสำหรับคนที่มีบัตรคนจนหรือบัตรผู้พิการแล้วไม่ได้รับเงินดิจิทัลนะครับรัฐบาลโอนสิ้นสุดครั้งสุดท้ายคือวันที่ 19 ธันวาคมใครที่ไม่ได้รัฐบาลถือว่าคุณไม่ประสงค์ที่จะรับเงินเงินก็จะส่งคืนกลับไปยังส่วนกลางนั่นเองนะครับหลายคนก็ถามว่าอ้าวลงทะเบียนไม่ทันทำไงดีก็จะบอกว่า รัฐบาลให้ระยะเวลาคุณประมาณ 3-4 เดือนเลยนะรวมถึงช่องสตางค์มีเดียก็ประกาศ ตลอดระยะเวลา 3-4 เดือนช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับรัฐบาลด้วยหลายคนถ้าไม่ได้ตามข่าวสารเนี่ยก็จะตกข่าวเพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ช่องสตางค์มีเดียมันก็จะมีข่าวบางวันที่คุณรู้แล้วบางวันที่คุณไม่รู้อยากให้คุณฟังไปฟังไปเรื่อยๆเพราะอะไรครับ 1เป็นความรู้2เป็นการทบทวน3หากคุณฟังแล้วคุณเข้าใจเวลามีเพื่อนมาถามคุณจะได้ตอบเขาได้นะครับเป็นการช่วยเหลือกันเนาะอ่ะสายสุดท้ายในวันนี้นะครับเบอร์7223สายสุดท้ายในวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องสตางค์
สวัสดีครับแนะนำชื่อและจังหวัดได้เลยครับ
ชื่อสุภัสสรค่ะบ้านอยู่อุดรค่ะ
ครับคุณพี่สุภัสสรวันนี้มีคำถามอะไรเอ่ย
ไอ ไม่มีค่ะแต่ว่าน้องสตางค์บอกว่าถ้าได้ไม่ได้ให้โทรบอก
อ๋อโอเคขอทวนอีกครั้งขอทวนอีกครั้งที่คุยกันครั้งที่แล้วพูดถึงอะไรนะครับ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ ไอ เงินนะคะเงินที่ว่าน้องชายที่ไอ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
อ๋อหมายถึงว่า ไม่ได้คืออย่างไงนะครับ
วันที่19ไม่เข้าเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่ทันแล้วถ้าอย่างนั้นนะเนาะ แล้วได้ไปยืนยันตัวตนอะไรเมื่อไหร่นะครับ
ยืนยันตัวตนก็นานแล้วนะคะประมาณเดือน กันยาค่ะ กันยา
ยื่น
กันยาไปยืนยันตัวตน
ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องชายเพิ่งออกมาจากเรือนจำ
โอเคแล้วจากนั้นแล้วได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไหมครับ
แล้วทีนี้น่ะ ค่ะ ก็ผูกวันที่5ประมาณวันที่5 ตุลา
วันที่5ตุลาคม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอโทษนะออกเรือนจำมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ ออกเรือนจำมาตั้งแต่วันที่27
ไม่
เนี่ย
ขอปี
ปีนี้ค่ะ
โอ้ถ้าสตังโอเคสตังไม่แน่ใจว่าครั้งที่แล้วสตังได้ถามปีหรือเปล่า
ไม่ได้หามาค่ะ
คืองี้ครับเขาอิงข้อมูลจากปี66
โอ้ค่ะ
ถ้างานหน้าถ้าจะติดไม่ได้อย่างเดียวคืออาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะมีข้อมูลปี66อ่ะคือยังไม่ได้สถานะออกจากเรือนจำเพราะว่ามีกฎอยู่ที่ว่าถ้าอยู่ในเรือนจำจะไม่ได้เงินซึ่ง
โอ้ โอ้
รัฐบาลเนี่ยเขาจะเอาจากปีที่แล้วข้อมูลปีที่แล้วมาเป็นการกำหนดเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเดือนรายได้แล้วก็สถานะที่เรา
อ๋อ อ๋อ
เคยอยู่ที่นั่นนะครับคิดว่าถ้าจะติดอ่ะน่าจะติดตรงนี้แต่สตางค์ก็อยากจะให้สู้ต่อไปในส่วนของเฟส3เนาะในส่วนของเฟส3สตางค์ไม่แน่ใจว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ในเฟสต่างๆเนี่ยจะสามารถลงทะเบียนเฟส3ได้หรือไม่เดี๋ยวรอการประกาศจากทางรัฐบาลอีกทีนะครับถ้าหากว่ารัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งเนี่ยสตางค์ก็จะทำข่าวบอกเนาะว่าให้ไปลงทะเบียนให้สู้อีกหนึ่งรอบประมาณนี้ครับ
เออค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่โทรมารายงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ว่า ไอ้เงินที่ประกันข้าวอย่างนี้ค่ะ น้องสตางค์พอรู้ไหมคะเขาได้หรือยัง
ก็เขาโอนกันไปแล้วนะครับคุณพี่ได้เช็คบัญชีธนาคารหรือยังเอ่ย
อ๋อ ยังไม่ไปดูให้พ่อเลย
เอาไปดูก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาโอนให้ครบ 77จังหวัดแล้วครับ
อ๋อค่ะ โอ้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะน้องสตางค์
ลองดูนะยินดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันไลฟ์สดครั้งสุดท้ายของปีนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเจอกันครับอ่ะโอเคคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วของรายการไลฟ์สดนะขอขอบคุณทุกสายทุกคอมเมนต์ที่โทรกันเข้ามานะครับครั้งหน้าเจอกันในวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ลืมวันลืมคืนวันอาทิตย์ที่29ธันวาคมจะเป็นการไลฟ์สดครั้งสุดท้ายในปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ย อาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันอาทิตย์แต่อาจจะไลฟ์เป็นช่วงๆถ้าหากว่าช่วงไหนที่คุณผู้ชมจำเป็นที่จะต้องรู้ข่าวสารก็อาจจะมาไลฟ์นะครับเพราะว่าช่วงหน้าปีหน้างานเยอะจริงๆแต่เราจะเจอกันในคลิปข่าวทุกวันแน่นอนนะครับดังนั้นใครมีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยแล้วก็ฝากติดตามสตางค์มีเดียด้วยนะครับเจอกันอาทิตย์หน้านะครับขอบคุณและ